สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกับ channel ของปั๊บกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งปั๊บนะหายหน้าหายตาจากการรีวิวไปค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะคะ วันนี้ก็กลับมารีวิว Product กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็น Huxley นะ Sleeping Mask นะคะ Good Night นะคะ เป็น Sleeping Mask ของ Huxley นั่นแหละเขาน่าจะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักตัวนี้กันเป็นอย่างดี แล้วก็มีแบบกระแสที่ค่อนข้างที่จะมาแรงอยู่นะคะ หลังจากที่ Huxley เปิดตัวในเมืองไทยไปนะคะสำหรับ Product ของเขาก็มีมากมายหลายอย่างนะกิมมิคของแบรนด์นี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการที่มีสารสกัดจากกระบองเพชรนะคะ อันนี้เป็นกิมมิคหรือว่าเป็นแบบตัวชูโรงของแบรนด์นี้เลยนะ ปั๊บก็มีโอกาสได้ลองใช้ตัว sleeping mask ตัวนี้นะคะ พูดได้เต็มปากเลยนะคะ ว่าใช้มาแล้วนะ หมดไปแล้ว1หลอดนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นหลอดเล็กนะคะ ที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็เหลือหลอดเล็กนี้อยู่ก็เลยหยิบมาแล้วก็เอามารีวิวให้ฟังกันดีกว่านะสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้อยู่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ สูตรเข้มข้นนะ ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ ลดการระคายเคืองนะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระอีกต่างหากนะคะ แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวเนี่ยนุ่มลื่นเรียบเนียนนะคะ แล้วก็กระจ่างใส ถือว่ามันเป็นแบบอะไรที่ครอบคลุมมากๆนะ ถ้าฟังจากคำเคลมนะคะ ก็คือครอบคลุมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้น ความกระจ่างใส texture นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เมื่อต้นคลิปว่าแบบแบรนด์นี้เนี่ยเขามีกิมมิคหรือว่ามีจุดเด่นเป็นตัวชูโรงคือกระบองเพชรนะคะ ตัว sleeping mask นี้ก็เหมือนกันนะคะ มี สารสกัดจากกระบองเพชรนะคะ ที่มีคุณสมบัติช่วยให้ผิวนะคะ ได้รับการฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งเหี่ยวย่น อันนี้คือคำเคลมที่แบรนด์นะคะ ให้กับตัว sleeping mask ตัวนี้มานะคะ ซึ่งหลังจากคือก่อนที่ปั๊บจะใช้เนี่ย ปั๊บก็มีอ่านรีวิวของคนนู้นคนนี้ คือเสียงส่วนใหญ่อะชอบเลยนะคะ ตัว Huxley ตัวนี้นะคะ วันนี้จะมาให้คะแนนเป็นข้อๆตามคำเคลมที่แบรนด์เคลมมานะคะ ข้อควรระวังมีแอลกอฮอล์แล้วก็มีน้ำหอมนะคะ แต่ว่า เท่าที่ไปดูมาตัวแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมอะค่ะ เป็นส่วนประกอบที่อยู่ในระดับท้ายๆ ก็คือใส่มาในปริมาณที่ไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจเลยเนี่ยคือเขาใส่สารสกัดกระบองเพชรเนี่ยมามากเป็นอันดับหนึ่งเลย ซึ่งถือว่าให้มาในระดับที่เข้มข้นพอสมควรนะคะ อันนี้ก็คือไม่โบโบเบ้เบ้นะก็คิดว่าแบบแบรนด์จะมาตกม้าตายตรงที่ใส่น้ำหอมมา แล้วก็มีแอลกอฮอล์หรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเคลมมา ในความแบบเป็น natural นะคะ เป็นความธรรมชาติอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันมีแอลกอฮอล์อ่ะปั๊บก็เริ่มแบบสะดุดนิดนึง แต่ว่าก็ใช้นะคะ ก็ลองใช้ทนเสี่ยงรีวิวไม่ไหว เพราะว่าหลายๆคนบอกว่ามันดีมากจริงๆ ก็ถามว่าแพ้ไหมก็ไม่ได้แพ้นะคะ แต่ว่านั่นแหละ ก็ถ้าใครที่แพ้แอลกอฮอล์แพ้น้ำหอมก็ต้องระวังเนาะ มาเรามาดู คะแนนเป็นข้อๆกันเลยดีกว่านะคะว่าปั๊บให้แต่ละด้านเท่าไหร่นะคะ ในด้านของความชุ่มชื้นนะคะปั๊บให้คะแนน 4 เต็ม 5 คะแนนนะคะทำได้ดีมากนะคะ ชุ่มชื้นนะ ในส่วนของการฟื้นฟูสภาพผิวตามที่แบรนด์เคลมนะคะปั๊บก็ให้ 3 คะแนนเต็ม 5 นะคะ ถือว่าเขาฟื้นฟูได้อยู่นะในระดับกลางๆนะคะ กลางๆถึงดีอ่ะ คือมันชุ่มชื้นไง อย่างที่บอกว่าพอผิวเราชุ่มชื้นอ่ะ ผิวมันก็จะแบบดีขึ้นเองนะคะ ในส่วนของผิวขาวใสนะคะปั๊บให้ 2 เต็ม 5 คะแนนนะคะ ก็ถือว่ากลางๆไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ ในเรื่องของการระคายเคืองปั๊บให้ 2 เต็ม 5 นะคะ ส่วนนี้ที่ให้กลางๆก็เพราะว่ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งยังมีหลายๆคนที่แบบแพ้ในส่วนนี้อยู่นะ แล้วก็จากที่ปั๊บใช้มาเองเนี่ย ก็เหมือนแบบครั้งแรกๆที่ใช้อ่ะ ตื่นเช้ามารู้สึกเหมือนเป็นผดบางๆนะคะ ปั๊บก็ไม่แน่ใจว่าแบบมันเกิดจากตัวนี้หรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่มันมีแอลกอฮอล์ปั๊บก็ไม่ค่อยวางใจเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ต่อนะคะ ใช้มาเรื่อยๆจนรู้สึกว่าหน้ามันด้านหรือยังไงก็ไม่รู้ว่ามันก็ไม่ได้มีผดอีกนะคะ ส่วนผิวนุ่มลื่นเรียบเนียนนะคะ ปั๊บก็ให้ 2 คะแนนนะคะ 2 คะแนนเต็ม 5 นะคะ ก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบ เห็นผลในเรื่องของความนุ่มลื่นเรียบเนียนอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าใครที่ผิวไม่ได้มีปัญหามากปั๊บรู้สึกว่าอันนี้ใช้ได้นะคะ แต่ถ้ามีปัญหาผิวเยอะเหมือนปั๊บอย่างเงี้ย ก็คือมีปัญหาผิวเยอะ อันนี้ยังไม่ได้ค่อยตอบโจทย์ผิวหน้าปั๊บเท่าไหร่นะ ในเรื่องของกลิ่นปั๊บให้ 4 เต็ม 5 นะคะ เขามีน้ำหอม แต่ว่าน้ำหอมเขาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบ relax นะคะ จะเป็นกลิ่นเหมือนแบบสปาหรืออะไรเงี้ย ก็เป็นกลิ่นที่โอเค ก็กลิ่นดี ปั๊บก็ให้ 4 เต็ม 5 นะคะ ในเรื่องของเนื้อสัมผัส ปั๊บให้ 5 เต็ม 5 เลยนะคะ เพราะว่าไม่หนักผิว แต่ว่าให้ความชุ่มชื้น แล้วก็แบบสบายผิวนะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อแล้วกันอะ นี่ เห็นไหม เขาจะเป็นเจลแบบนี้นะคะ สบายผิวนะคะ ไม่ได้หนักผิว ก็คือให้ 5 เต็ม 5 อ่ะเนี่ยก็จะเคลือบแบบนี้เลย ก็จะเคลือบหน้าไปตอนเรานอนตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็กลิ่นผ่อนคลายมาก ส่วนของราคานะคะ ราคาปั๊บก็ให้ 3 เต็ม 5 นะ ซึ่งอันนี้บอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย Huxley เป็น Product ของเกาหลีนะ ถ้าปั๊บเข้าใจไม่ผิดนะคะ ก็จะเป็นของเกาหลี ซึ่ง เขามี Official Shop นะคะ ในไทยนะ ราคาเขาก็จะค่อนข้างที่จะสูงกว่าร้านในอินเทอร์เน็ตที่ Pre-order นะก็จะเป็นราคาแบบเท่านึงเลยนะคะ แต่ว่าเราก็จะได้ความมั่นใจว่ามันเป็นของแท้แน่นอนนะคะ ถ้าซื้อกับ Official นะ ร้านใน Pre-order เนี่ย ปั๊บก็เห็นว่ามีเยอะแยะมากมายอยู่เหมือนกัน ถ้าเรามีร้านที่แบบเราไว้ใจที่จะ Pre-order นะ ปั๊บก็รู้สึกว่าทางเลือกของร้าน Pre-order เนี่ย มันก็ถูกลงเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ก็ลองคิดดูเอาแล้วกันนะ ปั๊บก็เลยให้คะแนน 3 นะคะ กลางๆ เพราะว่าถ้าเป็นราคา Official เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะ แต่ว่าถ้า Pre-order ถือว่าราคาถูกเลย ในเรื่องของแพ็กเกจบรรจุภัณฑ์นะคะ อันนี้ปั๊บให้ 4 เต็ม 5 นะคะ หลอดใหญ่เขาก็เป็นหลอดแบบนี้เหมือนกัน ก็คือเป็นหลอดบีบๆเหมือนกันนะคะ เป็นพลาสติกนะคะ ก็ใช้ง่ายพกง่ายนะ ปั๊บรู้สึกว่า เป็นหลอดแบบนี้มันใช้ง่ายดีมันพกง่ายบางอันนะ sleeping mask เขาจะเป็นแบบกระปุกแบบตักอะไรเงี้ยปั๊บรู้สึกว่ามันเถอะทะแล้วก็ใช้ยากนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยบีบออกมาก็ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่สกปรกเลอะเทอะอะไรนะ รวมๆแล้วนะคะ product ตัวนี้เนี่ยปั๊บให้ 3 คะแนนเต็ม 5 นะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับใครที่แบบอายุยังไม่เยอะ แล้วก็แบบแค่ต้องการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ตอบโจทย์เรื่องความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะเลยนะ แต่ถ้าจะเอาหวังเอาตามคำเคลมนะที่แบบว่าฟื้นฟูผิวลดเลือนริ้วรอย หรือว่าผิวเรียบเนียน หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเยอะมากนะคะคำเคลมเขาค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วปั๊บรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ ขนาดนั้นอะนึกออกปะแต่ความชุ่มชื้นน่ะยืนหนึ่งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะก็วันนี้นะคะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย